การตามดูจิต เวลานั่งภาวนา เวลานั่งภาวนาดูลมหายใจเข้า หายใจออก กำหนดจิตอยู่ที่ฐานของจิต บริเวณลิ้นปี่ หรือกลางหน้าอกของเรา หายใจเข้าไปสัมผัสกับจิต หรือจุดต่อมของผู้รู้กล่าวคำว่าพุทธ หายใจออก กล่าวคำว่าโธ เมื่อ กำหนดเห็นจิตเด่นชัดขึ้น ในขณะที่พุทโธหายไป ก็ดูเฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก ลมหายใจจะเบาลงเรื่อยๆแทบจะไม่เห็น ในที่สุดลมหายใจก็จะหายไป เกิดปิติ แล้วก็สุข ปิติอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ อาจจะข้ามไป เห็นแต่จิตสงบนิ่งอยู่ ของผู้รู้ เป็นสุข อยู่เฉยๆ ในที่สุดก็จะเห็นแต่จิตหรือผู้รู้ รู้นิ่งอยู่โดยไม่ออกไปรับรู้ หรือตามรู้ในสิ่งภายนอก เป็นเอกัคคตาจิตหรืออัปปนาสมาธิ แต่ผู้ปฏิบัติไม่ควรที่จะใส่ใจเกี่ยวกับสภาวะของมัน ให้มันเป็นสัญญาอารมณ์เพียงนั่งสมาธิ ดูลมหายใจเข้ากล่าวคำว่าพุทธ เข้าไปสัมผัสจิตหรือจุดต่อมของผู้รู้ แล้วหายใจออกกล่าวคำว่าโธ ให้จิตสงบเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว จิตจะสงบได้มันก็จะมีสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ที่เราจะต้องตามดูตามรู้ตามเห็นของจิตดังนี้คือ 1. จิตของเราจะไม่สงบอยู่เสมอ มันจะฟุ้งซ่านไปหาเรื่องราวในอดีตบ้าง หรือคิดนึกไปในอนาคตบ้าง คิดนึกไปในการงาน ประจำวัน ลูกเมียครอบครัวเพื่อนฝูง นี่ก็เป็นนิสัยของจิตอยู่เสมอตลอดมา จิตออกไปเสพอารมณ์ข้างนอก แล้วยึดมั่นถือมั่นสร้างการเกิดให้เกิดขึ้น ปรุงแต่งตามกิเลสตัณหา เกิดอุปทาน เกิดภพ เข้ามายึดมั่นในจิต ตามสายปฏิจจสมุปบาท คือ จิตผัสสะ แล้วจะเกิดเวทนา ต่อด้วยตัณหา และอุปทาน สร้างภพขึ้นมา จึงทำให้จิตเป็นทุกข์ เมื่อผู้ดูหรือผู้รู้ แห่งสติปัญญาของเรา ที่ได้ฝึกมาหลายวัน แล้วนั้น โดยการนั่งสมาธิภาวนา มีศีลมีสมาธิ และมีปัญญา ได้ดูได้รู้ติดตามจิตอยู่เสมอ เห็นจิตกระเพื่อมแล้วฟุ้งซ่านออกไปจับอารมณ์ข้างนอกเพื่อเสพกาม ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรสในโผฏฐัพพะ และธรรมอารมณ์ต่างๆให้ใช้สติปัญญาของเราดึงจิตกลับมาอยู่ที่ฐานของจิตเสมอ ด้วยการดูลมหายใจเข้าหายใจออกให้ชัด ขึ้นกว่า จะมารู้อยู่ที่ฐานของจิต ไม่ให้จิตออกไป สร้างการเกิดให้เกิดขึ้น สติปัญญาดับการเกิด โดยการนำจิตกลับมาไว้ที่ฐานของจิตเสมอนี่แหละ เป็นการตามดูจิต เมื่อจิตมาสงบนิ่งอยู่ที่ฐานของจิตไม่ออกไปสร้างการเกิดข้างนอก จิตก็จะเพียงรู้อยู่ที่ฐานของจิต เสียงต่างๆที่เกิดขึ้น จะมาสัมผัสให้เกิด รู้ที่จิต สติปัญญาควบคุมจิต ไม่ให้ออกไปจับรับรู้ และตามรู้ตามเห็นในเสียงเหล่านั้น จิตก็จะนิ่งสงบ เพียงรู้รู้อยู่เป็นอุเบกขาจิต ให้อยู่ในสภาวะนี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ จะสร้างฐานของความสงบ มีสมาธิที่เข้มแข็งแน่วแน่ เพิ่มสูงขึ้นต่อไป ในที่สุดก็จะเกิดปัญญารอบรู้ในกองสังขาร กองสังขารก็คือการออกไปคิดปรุงแต่ง สร้างการเกิดข้างนอก นั่นรอบอยู่ว่าเมื่อจิตออกไปสร้างการเกิดเมื่อใด จะทำให้จิตเป็นทุกข์ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงเกิดความเบื่อหน่าย การเกิด ดับการเกิดไปเสีย เกิดปุ๊บดับพร้อมเกิดปุ๊บดับพร้อม นี่แหละพระอนาคามี ตายแล้วไม่ได้กลับมาเกิดอีกแล้ว เพราะดับการเกิดไปหมดสิ้นแล้ว เข้าสู่ชั้นสุทธาวาส ขออวยพร